สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่โก้โซไซเบอร์นะครับ โอ้โหหลังจากไม่ได้เจอนานในเกม Free Fire นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้กลับมาบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่ามันมีอัปเดตใหม่นะครับ ช่วงนี้พี่โก้อาจจะได้ลงคลิปน้อยลงหน่อยนะครับ เพราะว่าป่วยไม่สบายนะครับผมโอเค อันดับแรกเลยนะครับผมต้องว่าด้วยเรื่องของอัปเดตใหม่นะครับผมข่าวนารูโตะนะครับมันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องปลอมนะครับ Free Fire X Naruto ต้องบอกเลยว่าเรื่องจริง 100% นะครับ เพราะว่าตอนนี้สำนักข่าว gaming อย่าง esport.net จำพวกนี้นะครับ ก็ออกมา confirm การันตีแล้ว และที่สำคัญ Free Fire Official ของประเทศอินเดียนะครับ ก็ออกมา confirm แล้วเช่นกันนะผมว่ามาแน่นอนนะครับผมสำหรับ Free Fire X Naruto นะครับ แต่ว่าจะมาในภาคนินจาวายุสลาตันนั่นเองนะครับมา ต้องบอกกันเลยว่าใครที่รอแบบว่าภาคนี้อยู่นะครับซาสึเกะนารูโตะมาแน่นอน อาจารย์คาคาชินะครับผม นี่เห็นว่ามียืนยันนะครับอีกหนึ่งโพสต์นะครับมีดของนินจามาแน่นอนนะครับผมคามุยมาไหมงานนี้ต้องรอดูนะครับ โอเค และอัปเดตใหม่นะครับผมนะฮะไว้ 444 จำได้ว่านะครับผมกระต่ายแบบโคตรกระต่ายนะครับผมโคตรกระต่ายยิงนะครับ ก็อัปเดตมาเหมือนกันนะครับผม ก็แบบ เอาใจสายอะไรนะครับ ก็เป็นปืนใหม่มานะครับ ก็น่าจะเป็นแบบปืนอัปเกรดก็ต้องรอดูว่าเป็นไงนะครับ และที่สำคัญนะครับกลูวอลหรือว่าไอวอลใหม่นะครับผมก็มาเช่นกันรอบนี้เป็นหนังสือแบบเหมือนความฝันหนังสือลงหนังสือเรียนอะไรแบบนี้นะครับ ที่แบบพอมันเปิดพับได้นะครับผม แล้วก็แบบมีชั้นๆซ้อนเข้ามานะครับ ที่สำคัญนะผมยังไม่พอ skin ปืนใหม่ก็มาเช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้จะเป็นแบบ P90 นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าดีไซน์มาแบบโคตรเจ๋งนะฮะให้เข้ากับไอวอลนะครับผมที่มานะครับผม ประมาณนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีชิ้นใหม่ที่อัปเดตเข้ามาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นปืนนี้นี่นะครับผม ก็มาแบบ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบเอฟเฟกต์ทั้งนั้นแล้วอ่ะหลังๆนะครับผมแต่ไอที่ฮาที่สุดเลยก็คือแอร์บอร์ดเป็ดนะครับผมอันนี้เลยนะ <laughs> ยังฮานี่ยังชอบจริงนะครับผมมานะและนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมรูปบ้านตอนนี้เข้ามาหมดแล้วใช่ไหมนะครับผมไอวอลบ้านนะผมเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ซึ่งอันบ้านนั้นนี้นะครับผมก็เข้ามาเช่นกันนะครับผมก็ เป็นเหมือนแบบกิจกรรมนะครับผมเข้ามาอัปเดตย่อยนะครับผมแต่นะครับที่สำคัญคือมีท่าเต้นแบบแปลกประหลาดนะครับผมท่าวิ่งแบบแปลกประหลาดนะครับผมเข้ามาด้วยนะครับผมในรอบนี้นะฮะก็อัปเดตเร็วๆนี้เลยนะครับ ส่วนนารูโตะนะครับพี่โก้คาดว่าอีกไม่นานนี้นะครับ นี่เป็นไงเป็นรูปขี่ม้า เหมือนม้าก้านกล้วยอะอะไรประมาณนั้นนะครับมีเฉพาะหัวม้าอะไรประมาณนั้นนะครับผมและนะฮะเป็นท่าวิ่งด้วยนะครับที่สำคัญคือแบบสามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับผมขณะเล่นไปในเกมเลยอะไรประมาณนั้นนะครับเฮ้ยอาจจะเจ๋งกว่าท่าปักธงก็ได้ใครว่าไว้ โอเคและอีกหนึ่งท่านะครับก็คือท่าโยกแบบนี้นะครับ อันนี้ผมว่าน่าจะใช้แบบ หน้าล็อบบี้มากกว่านะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มาคลิปสั้นประมาณนี้ฝากน้องๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนนารุโตะอัปเดตครับผม